พระเจ้าทรงอธิบายศิลานิรันดร์ ฝูงชนในหุบเขาแห่งการตัดสินใจ แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากพระเจ้า พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสผ่านทิโมธี สำหรับทุกคนที่มีหูเพื่อจะฟัง ดังนั้น พระเจ้าจึงตรัสว่า ใช่แล้ว เราคือพระเจ้าแห่งอับราฮัม พระเจ้าผู้ทรงเป็นนิรันดร์ เราได้ตั้งศิลาขึ้นมา ศิลาที่แท้จริง และได้รับการทดลองแล้ว เป็นศิลาที่จะไม่มีวันถูกละทิ้ง หรือขยับเขยื้อนได้ แม้สำหรับหลายๆคน ศิลานี้จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจก็ตาม อาเมน แต่สำหรับผู้ที่เป็นของเรา เขาถูกเรียกว่าที่ปรึกษาผู้ประเสริฐ เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งอัศจรรย์ แต่สำหรับบางคนชื่อของเขาถูกใช้เป็นคำสาปแช่ง คนเหล่านี้คือผู้ที่ใจชั่วร้าย ใจคด ที่ทำให้ชื่อของเขาเป็นมลทินอย่างต่อเนื่อง ชื่อที่เรามอบให้เขา ชื่อที่เราร่วมกัน ยักษ์ คือความรอดของคุณ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ พระบิดานิรันดร์ เจ้าชายแห่งสันติภาพ กษัตริย์แห่งกษัตริย์ พระเจ้าแห่งบรรดาพระเจ้า เอ็มมานูเอล เราคือผู้นั้น ดูเถิด ศิลาจะถูกสร้างขึ้นอีกครั้ง และจะทำลายล้างแม้กระทั่งรากฐานทั้งหมดจะพังทลาย การโค่นล้มสถานที่สูงทุกแห่ง การโค่นล้มเสาหลักทุกต้น ไม่มีสิ่งใดที่ค้ำจุนในนามของมนุษย์ จะต้านทานการเสด็จมาของพระองค์ได้ ทุกสิ่งจะถูกโค่นล้ม ทุกสิ่งจะถูกโค่นล้ม เพราะศิลาที่ผู้ก่อสร้างเหล่านี้ปฏิเสธ ได้ถูกตั้งไว้แล้ว และจะไม่มีวันถูกปิดบังอีกต่อไป เพราะยาฮูชัวเป็นศิลามุมเอก ศิลามุมเอกที่ยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ สรรเสริญพระองค์ชั่วนิรันดร์ เพราะกษัตริย์ของคุณได้มาอยู่กับคุณ ดูเถิดเขากลับมาเพื่อรวบรวม และยังมาอีกด้วยพลังแห่งกำลังของเขา ด้วยความโกรธอันยิ่งใหญ่ จงถวายพระเกียรติทั้งหมดให้แก่พระองค์ เพราะทุกสิ่งจะโค้งคำนับเมื่อพระองค์เสด็จมา ทุกสิ่งบนแผ่นดินโลก ใต้แผ่นดินโลกและบนสวรรค์ ใช่แล้ว ทุกสิ่งจะโค้งคำนับและถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เรียกพระองค์ว่าพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้น พระเจ้าจึงตรัสอีกว่าจงเลือกอีกครั้ง เราขอกล่าวว่าจงเลือก จะต้องแตกอยู่บนศิลานี้ หรือถูกบดให้เป็นผุยผงใต้ภูเขา เพราะพระองค์ที่ถูกเรียกว่าพระคริสต์และพระเยซู พระเยชูวาฮามาชิอาค และยังถูกเรียกว่าเยชูวาพระแมสสิยา เป็นแหล่งกำเนิดแห่งชีวิต แม้ว่าเราคือผู้สร้างสรรพสิ่งแหล่งกำเนิด โอ้ที่รักของข้าพระองค์ สิ่งมีชีวิตที่ข้าพระองค์รักที่สุด จงเลือกชีวิต ละทิ้งความตายทั้งหมดนี้ วิ่งเร็วเข้า เพราะจุดจบมาถึงแล้วและจะคืบหน้าอย่างรวดเร็ว มือของข้าพระองค์จะเคลื่อนผ่านน้ำเหล่านี้ทั้งหมด ไปทั่วทุกแผ่นดินด้วยความเร่งรีบ ดูเถิดเราจะผ่านฝูงชน และสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจะสำเร็จ มันจะสำเร็จภายในสิบวันและในเจ็ดวัน มันจะสิ้นสุดลงอย่างแน่นอน ดูเถิดจะต้องสรุปและพิพากษาอย่างแน่นอน ฝูงชน ฝูงชนในหุบเขาแห่งการตัดสิน การพิพากษาอย่างรวดเร็วอยู่ทางซ้ายของข้าพระองค์ รางวัลอยู่ทางขวาของข้าพระองค์ ขึ้นมาประชากรของข้าพระองค์ จงมาร่วมงานฉลองที่เราเตรียมไว้ให้ท่านตั้งแต่สร้างโลก งานฉลองเพิงพักสันติสุขการพักผ่อน หนึ่งพัน ปี และตลอดไป ความชื่นชมยินดีที่ไม่มีวันสิ้นสุดในผู้เป็นที่รัก ซึ่งท่านได้รับการยอมรับ